สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิไปหา หมายที่หกครับ ลัดเลาะพุ่มไม้มานี่หนู อึ๊บโอ้โห เฮ้ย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  ย่านงูได้ท่านผู้ชมเอ้ยงูแง้วแค้วกระป๋อมได้ เดี๋ยวเราสิมาหาเบิ่งหมายที่หกเนาะ สิตีอยู่ใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ มันป่าเฮ้ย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  ป่าอยากคือมีป่าบ่นี่แถวนี้ก็ดี มีได้นี่มีป่าได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยจอกจอกแจ๊กแจ๊กนี่แหละป่านี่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 อยู่แถวนี้แหละครับ อืม เดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะหาจักหน่อยเนาะ บางเทื่อผัดมีบ่อนอยากตีอยากหยังแบบเป็น แปวเป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ หมายที่หก มา ท ย่างเข้ามาลึกๆเนี่ย ใกล้ๆหนองหานทั้งพี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ปาโท เออ คือสะเบ้าย่างออกกำลังกายเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม หมายที่หกเฮานี่ โย ปาโททางหน้าคือมีพุ่มไม้หกแท้เป็นตาไปอยู่บ่ หกหลายก็ย่านงูแง้วแขวกระปอมได้ท่านผู้ชมเอ้ย อืม โอ้มีทางย่างเบี่ยงอยู่ครับเออ เบี่ยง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  เบี่ยงมาทางนี้ครับ ปาโท เบิ่งนู่นนี่ ใส่เบ็ดหลังเกาะคือสิคักเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ เอาเบ็ดหลังเกาะมาใส่ครับ เฮ้ยตัวนี้บ่เอา ย่างไปไกลลายพูดแล้วย่างไปกับพุ่นแหละแห้งไกลไปเต็กครับ เอาไม้ที่หกอยู่บ่อนนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเอา โอเคครับ อืม มืดบ่อนนี้แหละครับท่านผู้ชม เอาไม้สุดท้ายของมือนี้ครับ มาลุ้นกัน แน่ครับอาจจะเป็นปลาใหญ่ไล่สวกปลวกก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีเร็วมีซ่าครับมีเร็วมีซ่าหลอกล่อหลอกล่อท่านผู้ชม มีเร็วมีซ่าปลาที่ท้อนกท่านผู้ชมเอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชมมันสิบินผ่าน ปลา ท้อเอา นกก็เรื่องของนกครับมันบินกลับรังกลับคอนมันฝูงแล้วฝูงเล่า ไปหานอนอยู่ในบ้านพุ่นแหละ ท้องฟ้ากระแดงจึ่งคือท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งดูท้องฟ้ากัน เออแดงจึ่งคือ เออท้อ ในตู้เรา พายเหือหาป่าผู้ท่านผู้ชมเอ้ยตึกป่าสูตรเป็นบอกคุณ เออ ไปคู่มือป่าสูตร โอเคครับท่านผู้ชมคือเสียเอาแค่นี้แหละเนาะครับเนาะ ทำมือตื่นตาละ เออพอพอไม้สุดท้ายตัวนี้ ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตีปลานี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไป แบบนึงนะท่านผู้ชม มันได้เหวี่ยงแขนนะบ่ได้เหวี่ยงแขนนะ เหวี่ยงแขนไปคือเดี๋ยวก็ตีกอล์ฟไป ตีกอล์ฟแต่ว่าตีกอล์ฟสิเหวี่ยงไปทางใต้ แต่ว่า ตีปลาข้อนี่เหวี่ยงไปทั้งเทิงกับเหวี่ยงไปทั้งเทิงได้ ท่านผู้ชมเลย กล้ามแขนนี่ห้วย ครับอืม ตีเป็นร้อยๆเทื่อพูดแหละไปตีปลานี่ บ่ได้เว้าละตีดำเทื่อแกว่ง อืม ใส่แหงแกว่ง โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยบ้านท่าแฮ่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านผู้ชมเด้อเอา ขอให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้าเดี๋ยววันใหม่ป่านคนอ้วนวิถีไทยบ้านท่าแฮ่กสิพาท่านผู้ชมมาเที่ยวตกปลาอีกเนาะครับเนาะ อืมมารีวิวตกปลาช่อนถ้าได้ก็เอาไปกินครับถ้าได้ก็เอาไปกินแต่ถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะเอาเอาไว้แค่นี้ก่อนเบ็ดมันจะเกาะสายแล้วครับเดี๋ยวจะค่อยไปแปลงกันที่หลัง เนาะครับเนาะจะค่อยไปแปลงกันที่หลัง สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทย บ้านท่าแฮ่กะ ขอให้โชคหมานโชคหมานร่ำรวยเงินทองเด้อท่านผู้ชมเด้อเอา สวัสดีขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม แต่ว่า ยังบ่ทันได้ให้ท่านผู้ชมไปทางใดได้ ท่านผู้ชมต้อง เออต้องพาป่านคนอ้วน เมื่อส่งซะก่อนครับอย่าพาวอย่าพาวปิดอย่าพาวปิด นี่นี่ เลาะคันคูนี่ เมื่อส่งซะก่อนเมื่อส่งฮอด พูดแหละทางใหญ่พูดแหละเนาะเออ เบิ่งนู้ทิวทัศน์ครับ ด้านนี้ก็ มืดแล้ว เอา อย่าเฝ้าเมื่อท่านผู้ชม อืมพาป่านคนอ้วนมาส่งซะก่อน ครับ เบิ่งนู้นนี่ อ่าป้าโถ โธ่ครับ อืม อาจสี อยากมึนๆหัวจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าย่างเนี่ย มันอยากกระเทือนมันบ่แม่นกล้องที่แบบว่าเป็นกล้องแบบไอ้ กันสะเทือนนะท่านผู้ชม อืมเป็นกล้องแบบ เป็นไม้เซลฟี่ธรรมดาบอกง่ายๆ ที่บ่ได้มีระบบ สั่นสะเทือนเนาะ เวลาที่เฮาย่างไปทางซ้ายมันก็ไปทางซ้าย ย่างเสื่อนไปทางขวามันก็ไปทางขวางอกงอกแงกแงกอยู่นี่แหละ เออเหตุให้ท่านผู้ชม เจ็บเสียนเวียนเก้าอืมหมุนไปน้ำครับ เอา ป่านคนอ้วนก็สิพยายามจับคอมันให้มัน ให้มันตรงๆเนาะบ่ให้มันสะเทือนไปงอกแงกงอกแงกหลาย นี่เดี๋ยว สิพาท่านผู้ชมมาวันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้หกหมายครับแต่ว่า ปลาก็ ตั้งแต่หมายที่หนึ่งหมายที่สองหมายที่สามนี่ก็ บ่มีโตสบสบสบสาบใส่เลยได้ ท่านผู้ชมเอ้ยเออ ปลา ที่ทอ เออ โดดจุบจุบจับจับใส่กันยังไข่แหน่ครับอันนี้โหลด ฮอดบ่ได้มีฮอดโตสิโดดใส่เบ็ดเลย เบิ่งหัวเบ็ดเฮาก็เป็นตะกินแท้ๆเหยื่อมันพูดถึงเหยื่อมัน เวลามันโดดนี่จับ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 มาเนาะ มีใบพัดพร้อมมีใบพัด อ่า เธอก็เสย อืมอย่าคือเดียวครับ มันอิ่ม อย่าคือเดียวกับมันอิ่ม เห็นเหยื่อแล่นผ่านก็เซย เลือดเบิ่งแต่ตาผ่านวับ จับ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 ผ่านวับซื่อๆเนาะ บ่สนใจเหยื่อป่านคนอ้วนเลย ปาโท เอาส่วนท่านผู้ชมคุย ท่านผู้ชมที่ ติดตามป่านคนอ้วนอย่าเผาปะกันได้ มาส่งป่านซะก่อนครับนี่ เออ เบิ่งนี่นี่ แต่แมวเราเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้ครับปาโทแบ้แบ้อยู่ในสวนพอ ไปไป ปาโท คลึมขนาดท่านผู้ชมเอ้ยเอา งูแง้วแค้วกระปอมกับไปคนละ อันนั้นเด้อไปทางไผ่ทางมันเด้อ เฮ้ย พอ ตื่นเสียงหมู แหวกแหวกใส่ว้าย ตื่นตื่นครับตอนย่างมาบุคิดว่ามันสิมีหมูเลี้ยงอยู่ในนี้ ไปท่านผู้ชม มืดแล้วเนาะ ฟ้าวจ้ำครับฟ้าวจ้ำ มืดมันก็สิเป็นเวลาออกหากินพวกงูแง้วแค้วกระปอมได้ เออพวกงูพวกหยังนี่ อ่ พวกมนุษย์มนาเฮากะ กลับเฮือนกลับซ่องครับ อืม ป่าโท มาฮอดทางแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เออ นี่เด้นี่มาฮอดสนามบอลของ ฟุตซอลนี่เห็นบ่ยังมีเยาวชนเล่นกันกึบๆอยู่ครับ อ่าบ่เป็นตาย่านแล้วเอ้า เดี๋ยวสิมาปิดท้ายกันตรงบริเวณ ริมนี่เนาะครับเนาะ อ่าเป้าหายใจแห้งขนาดเพิ่นย่างเมื่อยได้นี่ อืมเป็นการออกกำลังกายครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชม อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนได้แก้วแหวนมณีโชติเฮ็ดช่อง YouTube ก็ขอให้มีผู้ติดตามหลายๆเด้อท่านผู้ชมเด้อเอา สำหรับแรงมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม